สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างปาร์คแสมสารนะครับ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับของ สินค้าที่มีเข้ามา ใหม่บ้างแล้วก็ ที่ยังอยู่นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ พี่ๆท่านใดขาดเหลือ ดอกลำโพง ปลั๊กไฟ cross หรือตู้ลำโพง sub bass เทอร์โบนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าขนส่งไม่ทันก็อยู่ใกล้ๆก็มารับเองนะครับ อยู่แสมสารสัตหีบชลบุรีนะครับ มารับได้ที่ร้านนะครับ ไม่ปิดนะครับ ผมเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีปิด31วันที่1ก็เปิดนะครับ เปิดอยู่บ้านตลอดนะครับ ไม่ได้ไปไหน ก็โอเคนะครับ มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับ <coughs> รายการแรกก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟของคมสันนะครับ เป็นปลั๊กไฟเบเกอร์ นี่นะครับ สเปคตามนี้เลย ปลั๊กไฟตัวใหญ่นะครับ ปลั๊กไฟเบเกอร์ของค่ายคมสันนะครับ มีหน้าจอดิจิตอล สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลัง ด้านหลังก็นี่เลยนะครับ แบบนี้ปลั๊กจะเป็นปลั๊ก3ขา ปลั๊ก3ขาตัวใหญ่นะครับ ของคมสัน ก็ จะใช้ตัวนี้ก็คุ้มเลยนะครับ มีให้เลือกหลายแอมป์หลายขนาดนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นสวิตช์ควบคุมตรงนี้นะครับ ปลั๊กชุดนี้ ก็ราคาอยู่ที่ 3,950 บาทนะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลย สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ 3,950 บาท ก็มาที่ cross 3ทางนะครับ ของโปรพัท โปรพัทสวยๆเลยนะครับ cross 3ทางเสียงดีนะครับ เสียงดีมากตัวนี้ ตัวนี้เอาไป 1,500 นะครับ ตัวนี้เอาไป 1,500 นะครับ ของโปรพัทแล้วก็มา Modify นะครับ Modify รุ่นนี้ รุ่นหายากนะครับ รุ่นหายากเสียงดี เป็นคอร์ส3ทางนะครับของ Modify รุ่นหายากเลยนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ สเปค ตัวนี้เอาไป 1,900 นะครับ ให้ 1,900 รวมส่งนะครับผม ไป 1,900 รวมส่งนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยคอลัมน์ คอลัมน์นี่ยังอยู่นะครับ 2 ใบจัดโปรพิเศษเลยนะครับ ใบละ 1,990 นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ 1,990 มีเหลืออย่างละใบนะครับ ก็สเปคเป็นดอก 4 นิ้ว 4 ดอกแล้วก็แหลม 1 ดอกมี network นะครับ ทั้ง 2 ตู้เหมือนกันต่างแค่ขนาดนะครับ นี่นะครับจากราคาเดิม 2,600 นะครับ เอาราคาโปรโมชั่นแบ่งไปใช้เลยนะครับ ปีใหม่ใบละ 1,990 นะครับผม แล้วก็จะเป็น network ของค่าย SPM ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ในคลิปเอาไป 450 บาทรวมส่งนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวให้ไวเลยนะครับ 450 บาทรวมส่ง หายากนะครับ ของหายาก ก็มาที่ P Audio ดอกเสียงกลาง P Audio นะครับ E12 200S ตัวนี้ใหม่มากๆ ดูหน้านะครับ ดูหน้าเลย หน้าใหม่มากๆ เดิมๆ เดิมๆเลยนะครับ หน้ายังดำๆอยู่เลยนะครับผม ไม่เบียดนะครับ ใช้งานปกติเดิมๆเลยนะครับ ดูที่คอได้เลย นี่นะครับ เป็นล็อตเก่าๆนะครับ ล็อต P เก่าๆเลย 2 ดอกก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย สวยๆ หน้าดำๆไว้เดิมเลยนะครับ นี่ให้ดูหน้าตาเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ P ล็อตนี้เสียงดีมากเลยครับ ผมลองเสียงแล้ว ก็ในคลิปเอาไปเลยนะครับ ดอกละ 1,150 รวมส่ง ทั่วไทยเลยครับ ยังส่งได้นะครับ ของทุกอย่างยังจัดส่งได้ นะครับ จัดส่งแฟลชนะครับ เป็นของพวกนี้จัดส่งแฟลชได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดนะครับ เพราะว่าดิวกันแล้วเรียบร้อยครับ เขาไม่ได้ปิด ก็แหลมต้อง8แหลมต้อง8รู้สึกจะมี Voice P แท้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นรุ่นของ K&W ตัวนี้ เอาไปตัวละ 450 บาทนะครับ เอาไปตัวละ 450 ใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Voice P Audio นะครับ เป็น Voice P ตัวละ 450 แล้วก็มา rack <coughs> rack ตัวนี้เป็น rack 4U 4U ลึก 19 นะครับ 4U ลึก 19 ลึก 19 ก็คือวัดไม่รวมฝานะครับ 4U ลึก 19 ตัวนี้เอาไป 2,700 นะครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาถามนะครับ ก็ 4U ลึก 19 นะครับ ตัวนี้เป็น rack ผิวอลูมิเนียม ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ ไปใบละ 2,700 บาทนะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูตู้เทอร์โบ ของทางร้านนะครับ เป็นตู้ที่ผมใช้ ออกงาน demo เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ เป็นตู้เทอร์โบตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ 72 นะครับ ความสูง 72 เป็นของมือหนึ่งนะครับ ขอบเหล็ก ตะแกรงเหล็กฉีก เป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับ ที่ไป demo มา ก็ใช้ตู้สูตรนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็น 80 นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวนี้มือหนึ่ง ไม้อัดแท้ตาภูเขา 20 มิล ขอบเหล็ก พร้อมเชื่อมสายให้ด้วยนะครับ เป็นเพจนะครับ เพจ <coughs> พร้อมเชื่อมสายให้ด้วย ตัวนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 3,300 บาทนะครับ ในคลิปเอาไปใบละ 3,300 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเทอร์โบที่ใช้ demo นะครับ ตัว 80 ใส่ได้ตั้งแต่ไว้ 4 นิ้วถึงไว้ 5 นิ้ว 6 นิ้วใส่ได้นะครับ รองรับตู้ผมรองรับได้นะครับ ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับ ไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊ม นี่ก็เป็นโลโก้ของทางร้านนะครับผม ตัวนี้ใบละ 3,900 บาทนะครับ ตัวนี้ 3,900 บาท ก็ตู้ใหญ่ราคาก็สูงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีค่าขนส่ง ตะแกรงปั๊ม รับประกันเสียงดีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาดูของที่ร้านได้นะครับ เพราะว่าขนส่งใหญ่น่าจะส่งไม่ทันแล้วนะครับผม ก็สนใจก็มาดูได้นะครับ มาดูที่ร้านได้ ชุดนี้ก็เอาไว้เทสเสียงให้ลูกค้าฟังหน้าร้านนะครับ ใครยังไม่มีตู้เบสเปิดตู้เบสแรงๆนะครับ ดอกไม่ต้องแรงก็ดังได้นะครับ ตู้ผม เป็นตู้เทอร์โบนะครับ เทอร์โบ 80 ก็โอเคนะครับ เบอร์โทรก็ 0926454992 หรือถ้าใครจะมาดูของที่ร้านก็อยู่แสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ สอบถามก่อนได้นะครับผม ปรึกษาก่อนซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ